อ่ะโอเคครับ คลิปสุดท้ายของการสอนนะครับ มาดูตัวอย่างที่ สิบสอง นะครับเท้าความนิดนึงนะครับ ตัวอย่างที่ สิบสอง จะเป็นการ เอ่อจะเป็นตัวอย่างที่ วงจรทางไฟฟ้านั้น มีตัวต้านทาน ต่อกันนะครับ หลายตัวนะครับ ซึ่งเป็นการต่อแบบผสมโอเคนะครับ ผสมก็คือมีมีบางส่วนต่อแบบขนาน มีบางส่วนต่อแบบอนุกรมโอเคนะครับสำหรับ นะครับ การต่อแบบอนุกรมกับขนานก็นักเรียนสามารถดูได้จากคลิปที่แล้วนะครับ ว่าคิดยังไงนะครับ ก็ได้ทำการสรุปนะครับ ที่โชว์สูตรให้นักเรียนเห็นในจออยู่ณตอนนี้นะครับ สำหรับนะครับวงจรที่เราเห็นเราเรียกว่าวงจรอย่างง่าย ซึ่งประกอบไปด้วยตัวต้านทานและก็ แหล่งกำเนิดไฟฟ้านะครับ อันนี้คือตัวต้านทานต่อกันอยู่นะครับ ถ้าเราสังเกตนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดเชื่อมต่อ สองฝั่งนี้จะเป็นจุดเชื่อมต่อทั้งหมดนะครับ แล้วก็ต่ออยู่กับแบตเตอรี่นะครับ จริงๆแบตเตอรี่สามารถวาดตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าเขามาวาดตรงนี้เพื่อให้เรา งงเล่นๆนะครับ ก็มันเหมือนกับสายไฟสองฝั่งนะครับ เหมือนสายไฟฝั่งนี้สั้น สายไฟฝั่งนี้ยาว แค่นั้นเองโอเคนะครับ จริงๆแล้วมันสามารถเอามาวางตรงไหนก็ได้นะครับ ในในส่วนของเส้นบริเวณนี้นะครับ ทีนี้นะครับ ตรงนี้คือจุดเชื่อมต่อ พอตรงนี้เป็นจุดเชื่อมต่อนักเรียนสังเกตดูดีๆครับ มันก็จะมี นะครับ ก็จะมีส่วนของบน แล้วก็ล่าง ขนานกันอยู่เห็นไหมครับ อันนี้คือส่วนบน อันนี้คือส่วนล่างขนานกันอยู่ใช่ไหมครับ ทีนี้ทั้งบนและล่าง นะครับ บน มาดูส่วนบนก่อน ส่วนบนมีสามตัว หกกับสิบสอง ขนาน แล้วก็มาอนุกรมกับสี่ ข้างล่างสามกับห้าอนุกรมกันอยู่ ฉะนั้นแล้วเวลาเราคิดโจทย์ลักษณะนี้นะครับ เวลาเราหาหาค่า ความต้านทานรวมของตัวต้านทานหลายๆตัวแบบนี้ครับ เราก็ต้องมองแยกส่วนนะครับนะคือมองจุดเชื่อมต่อให้ออก แล้วก็ไปดูว่าส่วนไหน อนุกรมแล้วก็คิดกันแบบอนุกรม ส่วนไหนขนานแล้วก็คิดแบบขนานนะครับ อ่าทีนี้ข้อนี้โจทย์สั่งให้หาอะไรนะครับ ส่วนโจทย์สั่งให้หาอะไร โจทย์สั่งให้หา ค่าความต้านทานรวมของวงจรนะครับ ก็คือให้หา R รวมนะครับ กระแสไฟฟ้าที่ไหลภายในวงจรก็คือให้หา I รวมนะครับ แล้วก็ความต่างศักย์ที่ตกคร่อมตัวต้านทานสี่โอห์มคือให้หา V ที่ ปลายทั้งสองข้างของของตัวนี้นะให้หา V V ตรงนี้ครับ V ที่สี่โอห์มตัวนี้ อ่า ให้หาสามอย่างนะครับ อ่ะเสร็จแล้วนะครับ หา R รวมเรามาหา R รวมก่อนอย่าลืมนะครับจุดเชื่อมต่อคือจุดตรงนี้ นะเวลาหา R รวมก็คือเราต้องคิดไปทีละส่วนนะสุดท้ายให้มันเหลือแค่ สองตัวบนกับล่าง อ่ะข้างอ่าตรงไหนคิดง่ายแล้วคิดตรงนั้นก่อนครับ ข้างล่างตรงนี้ครับคิดง่ายครับ ข้างล่างเนื่องจากสามกับห้ามัน อนุกรมกันอยู่ใช่ไหมครับฉะนั้นและผลรวมของการอนุกรมข้างล่างมันจะได้สาม บวกแปดไอ้สามบวกห้านะครับ มันจะได้สามบวกห้า เท่ากับแปด โอห์มโอเคนะครับ ในส่วนของตรงนี้ ขนานกันอยู่ใช่ไหมครับมันก็จะได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งส่วน R รวม เท่ากับหนึ่งส่วนหกบวกหนึ่งส่วนแปดใช่ไหมครับหนึ่งส่วนหกบวกหนึ่งส่วนแปดได้เท่าไหร่ครับ เอ้ยไม่ใช่แปด สิบสอง หนึ่งส่วนหกบวกหนึ่งส่วนสิบสองได้เท่าไหร่ครับ อ่าก็คูณสองเข้าไปใช่ไหมครับ ก็จะได้สามส่วนสิบ สองใช่ไหมครับกลับเศษเป็นส่วนจะได้ สิบสองส่วนสามตัดกันเหลือเท่าไหร่ครับ อ่าตัดกันเหลือสี่ โอห์ม ใช่ไหม อ่าตัดกันเหลือสี่โอห์มสิบสามฉะนั้นนะครับทีนี้เวลาเราทำลักษณะอย่างเงี้ยครับ ให้เราลองวาดวงหลังจากให้เราวาดวงจรใหม่เรื่อยๆใช่ไหมตอนเนี้ย สองตัวนี้เรายุบได้แปดสองตัวนี้เรายุบได้สี่วงจรตอนนี้วงจรของเราก็จะเหลือประมาณนี้ครับ เหลือข้างบน ก็จะมี เอ่อสี่โอห์ม ที่เกิดจากการยุบสองตัวนี้ อ่าแล้วก็ต่ออยู่กับ สี่โอห์มตัวนี้อ่าต่ออยู่กับสี่โอห์มตัวนี้ ใช่ไหมครับ แล้วก็ต่ออยู่กับขาล่างนะครับสามกับห้ายุบรวมกันได้เท่าไหร่ฮะได้ แปดโอห์มใช่ไหมครับแล้วก็ไปต่ออยู่กับ เท่าไหร่ฮะ ไปต่ออยู่กับเอ่อสิบสองโวลต์โอเคนะครับ อ่าประมาณนี้โอเคนะครับเสร็จแล้วต่อมานะครับ หลังจากนี้ก็ทำทำต่อครับ ตอนนี้มันเหลือขาบนกับขาล่างใช่ไหมครับเนี่ยเราก็มาคิดต่อเลยครับ สำหรับส่วนของบนสี่กับสี่อนุกรมอนุกรมกันใช่ไหมครับก็กลายเป็นแปดใช่ไหม นึกออกไหมครับอ่าสี่กับสี่อนุกรมกันต่อก็กลายเป็นแปด ก็จะกลายเป็นแปดบนกับแปดล่างใช่ไหมครับ ก็จะกลายเป็นแปด ข้างบน แล้วก็ขนานกับ แปด ข้างล่างใช่ไหมครับ แล้วก็ต่ออยู่กับ สิบสอง โวลต์ ใช่ไหมครับสุดท้ายนะครับหา R รวมก็ให้เอา หนึ่งส่วนแปด บวก หนึ่งส่วนแปด ก็จะได้เท่าไหร่ครับสองส่วนแปดกลับเศษเป็นส่วน จะได้แปดส่วนสอง เท่ากับ สี่โอห์มโอเคนะครับอันนี้คือคำตอบของ R รวมโอเคนะครับอันนี้คือคำตอบของ R รวม นะครับนี่คือคำตอบของ R รวมต่อมานะครับ เขาให้หากระแสไฟฟ้าที่ไหลในวงจรใช่ไหมครับตอนนี้เราทราบ R รวมแล้วใช่ไหมครับจะหากระแสไฟฟ้าที่ไหลในวงจรซึ่งก็คือ I รวมนั่นเองนึกออกไหมครับ ก็ จาก V เท่ากับ ไอ อาร์ ใช่ไหม I ก็จะเท่ากับ V ส่วน R ใช่ไหมเราต้องหา I รวมใช่ไหมฮะก็ ทุกตัวก็ให้ใช้ของรวม นะ ก็จะเท่ากับเท่าไหร่อะ V รวมก็คือสิบสอง V ที่แหล่งจ่ายนะครับ R รวมก็คือเท่าไหร่ครับสี่ สิบสองหารสี่ได้เท่าไหร่ครับอ่าได้สามแอมแปร์ โอเคนะครับ อ่าได้สามแอมแปร์ ทีนี้กลับมาดูการบ้านที่ให้ทำนะครับกลับมาสู่การบ้านที่ให้ทำอ่ะการบ้านที่ให้ทำมีหกข้อนะครับ อธิบายให้ทีละข้อนะครับ นะการบ้านที่ให้ทำมีหกข้ออธิบายให้ทีละข้อ เอ่อจงหาค่าความต้านทานรวมระหว่าง A กับ B นะครับก็คือทุกข้อครับ มันจะมีปลาย A กับ B อยู่เห็นไหมครับให้หาค่าความ ไม่ใช่ให้หาความต้านทาน ไม่ใช่ให้หาค่าความต้านทานให้หาค่าความต้านทานนะครับ จงหาค่าความต้านทานที่ปลาย A กับ B นะครับทุกข้อมันจะมีปลาย A กับ B อยู่นะครับ เวลาหาความต้านทานรวมครับให้สังเกตจุดปลายกับ A นะครับแล้วเราจะบอกได้ว่ามันต่อกันแบบอนุกรมหรือขนานอ่ะอย่างข้อหนึ่งก็หาง่ายครับไม่อธิบายนะครับข้อหนึ่ง สามตัว อนุกรมกันอ่ะก็ไปคำนวณมาได้เท่าไหร่นะข้อที่สองก็ง่ายอีกครับสามตัวขนานกันอ่ะก็ไปใช้สูตรขนานโอเคนะครับ ข้อที่สาม เป็นไงครับ ข้อที่สามนี้ เอ่อข้อที่สามปลาย A อยู่ตรงนี้ครับปลาย A อยู่นี้ ตรงนี้คือจุดเอ่อตรงนี้นะครับ ข้อที่สามไกด์ไลน์ให้นะครับข้อที่สามก็คือ เอ่อสังเกตดูดีๆครับตรงไหนขนานตรงไหนอนุกรมนะครับอ่าวิธีการทำก็คือดูนะครับ ไอ้นี้มันอยู่นอกสุดอันนี้อันนี้เอาเราเอาไว้ก่อน นะครับเรามาดูจากในก่อน สองตัวเนี้ยขนานใช่ไหมครับเนี่ยจะสังเกตได้ว่าสองตัวนี้ขนานเพราะว่าปลาย ปลายขาของมันเชื่อมเชื่อมถึงกันสองข้างใช่ไหมครับ สองตัวเนี้ยขนาน เราไปขนานสองตัวนี้ก่อน นึกออกไหมครับได้เท่าไหร่ไม่รู้ อ่า เสร็จแล้วหลังจากขนานสองตัวนี้แล้วผลรวมของการขนานตัวนี้ครับ เอาไปอนุกรมกับหนึ่งใช่ไหมครับ สุดท้ายแล้วมันจะยุบรวมเหลือหนึ่งตัวใช่ไหมครับสุดท้ายแล้วมันจะยุบรวมเหลือหนึ่งตัว ข้างบนใช่ไหมฮะ บนกับล่างก็เอามาขนานกันต่อ ใช่ไหมครับอ่าก็จะได้ผลรวมของก้อนนี้ทั้งหมดใช่ไหมครับ และผลรวมของก้อนนี้ทั้งหมดก็ไปอนุกรมกับห้าโอห์มแล้วก็จะได้คำตอบสุดท้ายมาโอเคนะครับนี่คือข้อที่สาม ข้อที่สี่ครับข้อที่สี่ ข้อที่สี่ปลาย เอ บี อยู่ตรงนี้นะครับอ่าอยู่ตรงนี้ โอเคนะครับปลาย เอ บี อยู่ตรงนี้หรือเราจะเราจะมองตรงนี้ก็ได้นะครับ ข้อที่สี่กรณีนี้ปลาย เอ บี อยู่ตรงนี้ครับก็ให้ยุบให้ยุบวงจรมาจากข้างขวาเนื่องจากปลาย เอ บี อยู่ข้างซ้ายใช่ไหมครับ วิธีการยุบทำไงครับมองให้ออกตรงไหนอนุกรมตรงไหนขนานอ่ะขั้นแรกเนี่ยครับ สองกับสี่เนี่ยครับ มันมันแค่ทำเป็นเอ่อเป็นมุมใช่ไหมจริงๆแล้วมันก็ต่อกันแบบสองกับสี่นะครับ มันต่อกันแบบอนุกรม ใช่ไหมไอ้เท่าทีสองกับสี่ สองตัวนี้ กับสองตัวนี้ มันขนานกันอยู่ใช่ไหมครับสองตัวนี้กับสองตัวนี้มันขนานกัน มันอนุกรมขอโทษไม่ใช่ขนาน เอ่ออาจ พูดผิดมันไอ้นั้น สองกับสองตัวนี้มันอนุกรมกันอยู่ใช่ไหมครับเราก็อนุกรมกันได้สี่ใช่ไหม อ่าหลังจากได้สี่ปุ๊บเนี่ยครับมันจะไปขนานกับสี่นี้ โอเคนะครับอ่ามันจะไปขนานกับสี่นี้ เอ่อ สามตัวนี้ ได้ผลรวมของสามตัวนี้ ก็จะไปอนุกรมกับหนึ่งต่อ โอเคนะครับจะไปอนุกรมกับหนึ่งต่อ ได้ผลรวมของสี่ตัวนี้ ก็ไปขนานกับหก ใช่ไหมครับอ่าก็ไปขนานกับหก ผลรวมของตรงนี้ อนุกรมกับสี่ โอเคนะครับ ผลรวมของอันนี้ ขนานกับสามสิบ อ่านะครับขนานกับสามสิบ แล้วก็ผลรวมกับ นี่อ่าผลรวมถึงตรงนี้ อนุกรมกับสิบ สุดท้ายแล้วผลรวมของทั้งหมดนะครับมาขนานกับหกสิบนะครับอ่ามันก็จะเป็นการทำที่ค่อนข้างจะสนุกนะครับถ้าเราสนุกไปกับมัน ว่าไปโอเคนะครับ ข้อที่สี่ข้อที่ห้าครับ อ่าข้อที่ห้าข้อที่ห้านี้ ท้าทายนิดหนึ่ง เอ่อ ปลาย เอ บี อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับนี่คือปลาย เอ บี ปลาย เอ บี อยู่ตรงนี้นะฮะนี่คือปลาย เอ บี ฉะนั้นแล้วอ่าไปดูไปดูมาจากไกลๆไปยุบมาจากไกลๆนะครับ ให้มันเข้าหา เอ บี ฉะนั้นแล้วตัวนี้จะเป็นตัวที่มันเหลือตัวสุดท้ายนะครับอ่าเห็นไหมถ้าถ้าเราสังเกตดูดีปลาย เอ บี อยู่ตรงไหน ตัวสุดท้ายเนี่ยอย่างข้อนี้ปลาย เอ บี อยู่ตรงนี้ตัวนี้เหลือตัวสุดท้าย ข้อห้าปลาย เอ บี อยู่ตรงนี้ อ่าสิบห้าโอห์มตัวนี้ก็จะเหลือตัวสุดท้ายใช่ไหมครับอ่าแล้วก็ยุบรวมมาจากด้านข้างครับเนี่ยห้า สอง สาม อนุกรมใช่ไหมครับอ่าหลังจากอนุกรมห้า สอง สามเสร็จขนานกับสิบ โอเคนะครับอ่าก็จะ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 เหลือตัวหนึ่ง ห้า สาม สองฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ อนุกรมกันอยู่ซึ่งได้ค่าเท่ากันกับฝั่งนี้นะ แล้วก็ไปขนานกับสิบ สุดท้ายแล้วมันก็จะเหลือแค่สี่ตัวครับนี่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 ปุ๊บ เอ่อสามตัวนี้ขนานกันไอ้สามตัวนี้อนุกรมนะครับสามตัวนี้อนุกรม นะครับสามตัวนี้อนุกรมแล้วก็ไปขนานกับสิบห้าสุดท้ายก็จะได้คำตอบนะครับ ข้อหกคล้ายๆกับข้อ ข้อที่สี่นะครับก็ไปลองทำดูนะครับ ไปลองทำดูผิดถูกไม่เป็นไรครับให้ให้ให้ลองทำดูนะครับ นะ ผิดถูกไม่เป็นไรให้ลองทำดูนะครับ ก็ประมาณนี้ในส่วนเนื้อหาที่เหลือเดี๋ยว เอ่อค่อย ออฟไลน์แล้วกันนะครับเพราะว่า จริงๆเนื้อหาบทนี้เป็นเนื้อหาที่ ยาก เบอร์ต้นๆนะครับ นะยากลำดับต้นๆของของวิชานี้เลยแหละนะครับ ฉะนั้น มันต้องมี มันต้องเห็นภาพอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปต่อออฟไลน์นิดนึงค่อยไปสรุปภาพรวมแล้วก็สอนต่อนิดนึงอาจจะอาทิตย์หรือสองอาทิตย์นะครับ ฉะนั้นเบื้องต้นวันนี้ให้เราไป ทำการบ้านตัวนี้มานะครับนะ การวิเคราะห์วงจรเดี๋ยวเราเข้าไปลงกันอีกทีหนึ่งเปิดเทอมนะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นเนื้อหามหก ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้น